ถ้าจะสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริง มันต้องเป็นประชาธิปไตยที่กินได้เป็นประชาธิปไตยที่ประชาชนสัมผัสได้ ไม่ใช่ 4 ปีแล้วมาเจอกันทีหนึ่งเดินหน้าไปพร้อมกับธรรมาภิบาล เดินหน้าไปพร้อมกับความไว้วางใจความเชื่อมั่นและศรัทธาในคำว่าประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องทั่วถึงโดยคำนึงถึงคำว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง คนเล็กคนน้อยคนด้อยโอกาสคนเราไม่เหมือนกัน การเข้าถึงโอกาสก็ไม่เหมือนกัน ประชาธิปไตยต้องคำนึงถึงจุดนี้ด้วย ก็ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก inclusiveness เนี่ยนะคะ
ประเมินสถานการณ์ประชาธิปไตยไทยบนเส้นทางกว่า 88 ปี คนส่วนใหญ่เข้าใจความหมายการปกครองในระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ เราจะขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ความเป็นประชาธิปไตยเต็มใบที่แท้จริงได้อย่างไร ร่วมไขคำตอบ Unlock กับดร.ถวิลวดี บุรีกุล ใน The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัว